CookieLand Shop เติม ROV เร็ว 100% ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกง เพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงท้ายซีซั่นแล้วนะครับผมมีเพื่อนบอกว่าตัวอะไรเอาไปแก้อันเลนได้บ้างนะครับสำหรับผมถ้าเป็นท้ายซีซั่นกลางๆซีซั่นนะครับผมก็ตัวนี้เลย
เวลาเป็นทั้งมิตรและศัตรู
แวบได้
แม้มันจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวด
บางที เอามูลาดมานะครับ
แต่มันก็สั่งสมสิ่งที่เกลียดเช่น
มัน stun แล้วกดเดสใส่เรานะครับผมมันก็ยิ่ง stun เข้าไปโดนสับโดนสับบางทีตายเลยนะฮะ วันนี้ก็ตรงนี้เลย
พงไพร
ตรงนี้เลย
มีทุกสิ่งที่ต้องการ
easy มาดิ ในแวบไปข้างหลังตีมาดิวัดวัดวัดอ่ะ มันก็มีผิดพลาดทางเทคนิคกันเล็กหน่อยนะครับ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ถือว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ แต่ก็อันนี้เป็นคอนเทนต์ขำๆเฉยๆนะ
และศัตรู แม้มันจะช่วยบรรเทาความเจ็บ
มาอาจจะโดนนาคอนปาดทีนึง อาจจะตายได้ เรื่องพลังแฝงเพื่อนๆเลือกเอาเลยนะครับ ฟิกเกอร์ระเบิดหัวร้อน ด้านล่าง เขาเข้า Abyssal Dragon ไปแล้วเรามาตี Dark Slayer เพื่อนๆตีครั้งแล้วนะครับเราก็ตีไปก่อนเลย อาจจะเสียเลือดเล็กน้อยไม่เป็นไรครับ
กระแสความมืดจางหาย
ไปต่อที่ฟาร์มนิวทารอนครับ
จะยังคงอยู่ตลอดไป
อาจจะงงเอ้ยมันแก้ยังไงวะพี่พี่โดนตบนี่นี่ปึ๊บมาใช่ไหมปึ๊บกล้าม ทุกกล้ามเสร็จ ทำไมมันไม่ stun วะ นี่ไงกล้ามไปที ยิงตายจึ๊กขี้โอ้มันไป ประมาณนี้ครับแวบไปเรื่อยแวบไปเรื่อยนะครับ ง่ายมากเพราะมันมีตั้ง3 skill เราแวบไปแวบมานะครับอเลนมันตามได้แค่1ครั้ง2ครั้งแล้วก็ ulti ใช่ไหมประมาณ3ทีนะครับผมว่า ง่าย ของเรารวมประมาณ6ครั้งอ่ะถ้าใช้ดีๆนะครับแวบทีหนึ่งพุ่งที่นี่แวบหนึ่งหนึ่งแล้วก็2แวบกลับมา ปั๊บปั๊บปั๊บครั้งที่3กดที ง่าย ไม่มีอะไรยากครับ
ทุกสิ่งล้วนคุ้มค่าแก่การรักษาไว้
ไปกันต่อที่ ว่าแล้ว เรื่อง offlane นะครับก็ปกติเลย นาคอสมันจบด้านบนนะครับฟาร์มล่าง ปกตินาคอสมันต้องฟาร์ม blue ก่อนอยู่แล้วนะครับเป็นผมเล่นนาคอสผมก็ฟาร์ม blue เลยครับ
ราชินีต้องหลับไหล
จะได้คูดาว buff ฟง buff ฟ้า เดินง่ายหน่อย
ขี้สงสัย
ไม่มีแล้วตรงนี้กลับเลย จึ๊บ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 แทงไปแทงไป อย่างนี้อุ๊ย มาเด้ พักโอ้โหไม่กดทัน ไม่ใช้โอบด้วย เดี๋ยวค่อยไปใช้ไฟหน้า ก็ต้อง แรกมันก็ต้องมีป่ามาแก๊งเราบ้างนะครับไม่ใช่ว่ามันจะเล่นง่ายเลย นี่ครับผักสองปึ๊บหลบมานี่ ยิงให้ต่อด้วยยิงให้ต่อด้วยเอาสูตร แบบว่าโนทรงโอเค
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
แต่อย่างหนึ่งที่ผม เล่นเอรันดอร์ไม่เก่งเลยก็คือ skill 2นะผมไม่รู้ว่ามันเกิดตรงไหนนะฮะแต่บางคนก็บอกว่า ก็ใช้จิตใจเล่นเอาไปเลยไม่ต้องรู้หรอกพี่มันอยู่ตรงไหนนะครับ ด้านล่าง อย่าบอกนะว่า
หว่านเมล็ดความสุข
ลงใต้ป้อมเลยเพื่อนอเลน
และรอเก็บเกี่ยว
โอ้โหลงใต้ป้อมแบบนี้ เรียบร้อยครับกลับมารับ wave ตรงนี้ทันด้วย
ความมืดจางหาย แต่ความดีจะยังคงอยู่ตลอดไป
แม่รวยเลยครับ รถป่าเรารวยกว่าว่ะ ไปหาตังค์ก่อน อันนี้ก็เป็น combo เรื่อยๆนะครับมันไม่ใช่ combo หรอกใช้ skill ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับอะไรมันก็จะตามไม่ทันแล้ว
ทุกสิ่งล้วนคุ้มค่าแก่การรักษา
อย่าไปหาเล่นใน rank สูงนะครับผมต้องย้ำอีกทีว่านี่คือ content สนุกสนุกเอาขำๆนะครับ เผื่อโดนดัก <laughs> ว่าแล้วแม่งเอ้ยเปิดตาเปิดใจออกมาแล้ว มาฝักมาดิ ยื้อให้พอนานอยู่ไม่ใช้โอครับเขาใช้ไฟหน้าเหมือนเดิมตอนนี้ตายอยู่แล้ว อุ้ยมีคนตี เฮ้ยมันโอ้โหมันเดือดทีเดียว ราเจ้าโจด ไม่เกยมาเลยหัวร้อนไม่มีคำว่าถอยนี่โอ๊บมันต้องใช้ในช็อตนี้ กลับมาอีกหนึ่งที
Tower has been destroyed.
เหลือติ่งเดียวพี่โคตรเสียดายเลย โอเคเพื่อนที่อยู่ให้ สดชื่นจริงๆเลยตอนนี้ มันหมาน ทารอนครินะครับถ้าเป็นสายป่าผมเห็นเพื่อนๆเขาออกเป็นรองเท้าเจาะเวทกันมั้งแต่แล้ว offlane ขอเป็นรองเท้าตีไวไว้ก่อนแล้วกันนะครับ
ราชินีต้องหลับไหล
แรงเหมือนกันนะฮะ
สรรพสัตว์ต้องล้มตาย
รองเท้าเวท
เพียงเพราะเด็กขี้สงสัย
จะ broken ดีไหมเนี่ย แต่ว่า ฝั่งตรงข้าม เอาเป็นสายแบบมอร์นิ่งตาบ้างดีกว่านะครับ
ทั้งมิตรและศัตรู แม้มันจะ
ขึ้นของกันไว้กันเผื่อนาคอนมาแบบซูบซ่ามเราอีกแล้วก็ดิปเชอร์ไปเลยก็ดาบถึก แอลซ้ายมีแอลขวามีสองพุ่มเลยเพื่อน จะเลือกพุ่มไหน จะเลือกเขาพุ่มไหน ตอดก่อนแล้วกันอย่างงี้ โอเคจริงสุดเลยครับ เราเรียก skill 2ไม่มีก็ถือว่าตัวมันอ่อนนะครับผม ต้องไปหลังแล้วว่ะ อย่าล้วง โอ้โหอย่าล้วงฉัน คนอื่นรอดแม่งเอ้ยตัวเปิดตาย
หว่านเมล็ดความสุข
ไหนสุดเราก็เจอกัน ไหนไม่เคยมาหาเราเลยนะนี่ครับเราก็ทิ้งปั๊บปึ๊บกล้ามาแล้วดิ <laughs> ในยุคปัจจุบันผมเห็นอะไรเขาไม่ค่อยเอา flicker มานี่เขาเอาเป็น stun กันมามากกว่าก็เลยโดนก็ให้นะครับ วิ ชิบหายแล้วโอ้โหน้ำเต็มระบบ ulti ใช้ไปแล้ว แม่พลครับมาเติมสวยจริงครับ ยื้อตรงนี้ก็ยื้อไม่ไหวครับ เดี๋ยวผมดันสูงไม่ได้นะ โดนรวบเข้ามา เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ แม่ นี่ดาบถึงแล้วว่าน้อง แล้วคือดาบถึงไปก่อนเลยครับเดี๋ยวเราค่อยมาขึ้นสายแบบ Morning Star อีกที
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ปึ๊บ Morning Star โอเคหรือว่า
รวมตัว
แต่ Morning แหละอันสุดท้ายเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับ
รวมตัว
ทุกสิ่งล้วนคุ้มค่าแก่การรักษา
มาเพื่อเรียก รวมอที่ Dark Slayer ครับ รวมอก็เหมือนกันนี่หว่าอก็เหมือนกันรวมที่ Dark Slayer ครับ มีเพื่อนโซนให้อยู่สลัเทนโอเค Infinite Slayer ถูกกำจัดแล้วถูกจำกัดแล้วกำจัดแล้วเอ้ย แล้วเพื่อน shutdown ไปได้สวยครับ เคียสโบมาแล้วเจาะ 20% นะครับสำหรับช่วงนี้ มาดิ มาดิหนึ่ง combo หนึ่งคอมจอย อยากจะเช็คมากๆ
ราชินีต้องหลับ
โดนให้ครับ
สรรพสัตว์ต้องล้มตาย เพียงเพราะเด็ก
ไปเราไปแต่ว่าเพื่อนปล่อยล่างนี่หว่า ตอนแรกคิดว่าเลยจะอยู่แถวนี้นะครับก็เลยลองมาเดินดูก่อน แต่เห็นแล้วว่าอยู่ตรงไหน 2-1 โอ้มีคนหลบไปทางโน้นไม่สนใจอะมาดิ มาดิถึงเวลาแล้วกบมาถึงเวลาแล้วนี่รวบเก่งเหลือเกิน
You have defeated an enemy.
จริงครับ ไหวครับไหวครับต้องก่อนไหวครับ
Team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
แต่ว่าต้องรอตีหน่อยครับ เดี๋ยวโดนไฮเตะทำแบบเมื่อกี้เสียหายหลายแสน แต่ในเกมนี้เราไม่ค่อยเจอเลยนะอะไรไม่ค่อยสู้หน้ากับเราครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยไปฮิวอีกที เพราะเราสู้ได้ครับสบาย
Team has destroyed a tower.
มีเรื่อง6 skill ไว้ดีอ่ะ2 4 6
An ally has been defeated.
เพราะเรากด warp กลับได้ทีไงค่อยๆใช้เนี่ย
เป็นทั้งมิตรและศัตรู แม้มันจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวด
ผมไม่ต้องกลับคราวนี้ก็หาเงิน
แต่มันก็สั่งสมสิ่งที่เกลียดเช่นกัน
ไปในตัวเลยนะครับ มา Morning Stew แล้วก็ ขอท้ายเป็นยิง slow เลยละกันนะครับ
มีทุกสิ่งที่ต้องการ
ขอกันนาคอสไว้สักหนึ่งปาด เพราะปาดถ้ามันติดคีนี่แรงมากนะครับ late game ก็ออกดาบพีกับดาบดาบแดงอ่ะ หนึ่งปาดเนี่ยไม่อยากจะคุยด้วยเลย ต้องดักอย่างเดียว เอาแล้วตรงนี้มีแคมป์รอดักกัน3คนถ้ามาแล้วมีคนหิว creep แล้วด้านบนนะบอกเลยว่า
ราชินีต้องหลับไหล
เสียหายแน่นอนเราโผล่ไว้ก่อนเลยแล้วกันนะครับเพื่อนก็รู้งาน
สรรพสัตว์ต้องล้มตาย
หลบไว้ก่อนแต่ว่าตรงกลางโผล่2แต่เหมือนจะไม่มีคนมาเลยครับแต่ว่าต้องมีคนกลับมาอยู่แล้วแหละ ตอนนี้เราเล่นแก๊งกับเพื่อนครับ แอลซ้ายมีกบอยู่แสดงว่ามีคนอยู่ด้วยครับไม่ รอเลี้ยวแน่นอนแต่ไม่รู้อยู่ไหนเนี่ยครับ
หว่านเมล็ดความสุข และรอเก็บเกี่ยวมันในภายหลัง
นาคอสอยู่ด้านหลัง ตอนนี้เพื่อนเล่นไป รอเลี้ยวไม่โผล่ในแมปนะครับ น่าจะหาจุดเล่นตรงไหนสักที่
ทุกสิ่งล้วนคุ้มค่าแก่การรักษาไว้
ไป ต้องดูเชิงก่อนนะว่าเพื่อนจะบวกกันหรือเปล่านะครับตอนนี้เราเคลียร์ไปเคลียร์ทันอยู่แล้ว ตอนนี้เว็บตก14นาที เราทำล่างก็ได้นี่ครับ ตรงนี้ต้องวัดใจแล้วว่าเราจะซัดกับนาคอสไหวหรือเปล่า
พงไพร
ใครที่จะมาสปิแทนแอนเลนนะครับ
มีทุกสิ่งที่ต้องการ
แต่ว่าแอนเลนมาว่ะมาว่ะน้อง วุฒิศาสตร์กดดาบถึก วุฒิศาสตร์ทีวุฒิศาสตร์โอ้ แม่ ขนาดกดพลาดไปค่อนข้างเยอะนะครับ สบายสบาย <laughs> แวบไปแวบมา
Onslaught.
นี่เลยแล้วกันผมว่าไม่ต้องละ
Kill.
ก่อเกิดไปเลย
An enemy has been defeated.
เอา ล่างเล่นได้กลางก็เล่นได้ครับ4 ต่อ 4 สบายสบาย
Tower has been destroyed.
ว่าเป็นทั้งมิตรและศัตรู
มาเดี๋ยวด้านขวาครับขึ้นบ้านได้แน่นอน
มันจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวด แต่มันก็สั่งสม
แน่นอนซอยจุ
Your team has destroyed a tower.
ซูจอยซอยจุ โอ้ลากโอ้โห แม่เหลี่ยมกดฟรีไฟด้วยครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเอลันดอร์ที่เอามาแก้ทางในตำแหน่ง offlane นะครับ แต่ว่าต้องบอกเพื่อนๆว่า rank ไม่สูงกับคอนเทนต์ขำๆเฉยๆนะครับ เล่นเอาฮาเล่นเอาสนุกนะครับผม แต่ถ้าเอาจริงๆ เอาไปพวก fighter เอาไปล้วงตัวหลังให้เพื่อนก็ได้ดีกว่านะครับผมก็ใครชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาตัวเพื่อนๆก่อนนะครับผมสวัสดีครับ damage เราก็เยอะอยู่30% แสนกว่า